ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP ที่บูธ MG วันนี้มีการประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ MG โฟร์ Electric หรือ MG สี่ ไฟฟ้านั่นเองครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น X เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น D แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ที่มองด้วยสายตาวันนี้ยังไม่มีรุ่น D มาโชว์นะ จริงๆ อยากพาชมรุ่น D ว่า ออปชันรายละเอียดต่างๆ ต่างจากรุ่น X ตรงไหน วันนี้ไม่มีไม่เป็นไร เรามาดู MG โฟร์ ตัวรุ่น X กัน เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยพาคุณผู้ชมไปได้ชมกันนะ วันนั้นที่เขามีการรีวิวกันเนี่ย ผมเดินทางอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อ่ะ วันนี้มาดูกันซะหน่อย ไม่ได้มีแค่ MG โฟร์ ด้วยนะ MG แซด เอส อี วี ตอนนี้ก็เริ่มส่งมอบแล้วนะครับ ได้ตามปกติหลังจากจัดการปัญหานู่นนี่นั่นทุกอย่างปุ๊บก็ทยอยส่งมอบได้อย่างต่อเนื่องแล้วนั่นเองครับ รถคันนี้จะสร้างบน Nebula Pure Electric Platform นะครับ แพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับ MG ที่ถูกสร้างมาเพื่อให้วางแบตเตอรี่นะครับ วางรูปแบบของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยได้บนหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นอย่าง MG โฟร์ คันนี้ที่เป็นแฮชแบ็กหรือแม้กระทั่งกับรถที่เป็นรถกระบะเนี่ยก็จะใช้ Nebula Pure Electric Platform ได้เลยนะครับ ดีไซน์ของตัวรถครับ เป็น Iconic Design สปอร์ตรอบคันโฉบเฉี่ยวทุกการเคลื่อนไหวครับ ด้วยดีไซน์แบบ Avant-garde Inductive Design ไฟหน้า แอล อี ดี Galaxy Technology Matrix Headlight นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Cygnus Symbol Decorative Light หลังคา Two Tone สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นแบบ Twin Aero นะครับ มาพร้อมกับวงล้อที่เป็น Aero Cover ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะอ่ะ MG ก็ยังให้ล้อที่เป็นฝาครอบอยู่นะครับ ไฟท้ายสวยมาก Cygnus โห เท่นะฮะ เท่จริงๆ เซ็นเซอร์กระยะด้านหลังด้านหน้า diffuser ครบครัน มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา ครบถ้วน เปิดฝาด้านท้ายขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีช่องเก็บของทางด้านซ้ายและด้านขวานะฮะ เปิดฝาตรงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บ เป็นเรื่องของอุปกรณ์ ซ่อมยางฉุกเฉินนะครับ นี่ ลากจูงต่างๆเนาะ คันนี้สามารถจะปรับพับเบาะหลังได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ตามสไตล์ของรถแฮชแบ็กมีไฟส่องสว่างตอนหลังสวยงามแบบนี้อ่ะ ด้านในของตัวรถกันดีกว่า ภายในครับ ก็จะตกแต่งด้วยสี two-tone นะครับ เบาะนั่งของเขาตามสไตล์รถแฮชแบ็กบอกไปแล้ว ปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ แล้วก็สีเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone เป็นเบาะผ้านะครับ ผสมกับเบาะหนัง มีคลิปสีส้ม มีตะเข็บสีส้มที่สวยงามแบบนี้ มือประตูต่างๆเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black นะฮะ แต่ว่าไฮไลท์เด็ดๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังมีช่องชาร์จไฟ แต่ไม่มีแอร์ตอนหลัง ใส่ของใส่โทรศัพท์ต่างๆได้ สะดวกดี รุ่นนี้นะฮะไม่มีซันรูฟนะฮะ ความกว้างเนี่ย headroom เหลือนะครับ legroom ใช้ได้ แต่ว่าคนนั่งหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ตรงคานช่วงเสาซีเนี่ยอาจจะบังสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าแลกกับข้างนอกที่มัน สวยอ่ะนะฮะ ก็ต้องแลกกันไป ไปดูด้านหน้ากันนะฮะ ในส่วนของดีไซน์คอนโซลกลางจะเป็นแบบคอนโซลแบบลอยตัวนะครับ Central Control Platform Floating แบบนี้แปลกตานะฮะ ถือว่าแปลกตาเลย เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ Wireless Charger อยู่ตรงนี้ วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี แล้วก็ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ จุดนี้วางโทรศัพท์ได้ วางของได้นิดหน่อย แล้วก็มีตะข่ายรัดของเล็กๆตรงนี้ รัดอะไรอ่ะ คุณผู้ชมรัดอะไรตรงเนี้ย เก็บของตรงนี้ได้ลึกมากเลย แต่ว่าไม่มีช่องจ่ายไฟอะไรแล้วนะครับ กล่องปุ๊บ นี่เป็น soft นะครับ แล้วก็คอนโซลการตกแต่งแดชบอร์ดเนี่ย ก็จะเป็นสีดำเงา ดีไซน์ของช่องแอร์ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้สปอร์ตเลย หน้าจอครับจะมีอยู่ สอง หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ floating หรือว่าหน้าจอแบบลอยตัว หน้าจอแรกครับคือหน้าจอ infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ใหญ่มาก ทัชสกรีนรองรับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iSmart นะครับ หรืออื่นๆของ MG แต่ว่าปุ่มควบคุมเนี่ยจะเห็นว่าน้อยมาก มีแค่ปุ่ม Home กับปรับอากาศเท่านั้นเอง ส่วนหน้าจอเล็กๆตรงนี้ครับ เป็นหน้าจอเรือนไมล์ขนาด เจ็ด นิ้ว ที เอฟ ที นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแนว futuristic แบบนี้สวยเชียว เออ แปลกดีนะครับ หลายคนชมว่า เอ็ม จี สี่ เนี่ยทำออกมาได้ขับสนุก เพราะรถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเป็น อี วี ที่เป็น Rear Wheel Drive นะครับ และด้วยแพลตฟอร์มของเขาตัว Nebula เนี่ยออกแบบให้รถคันนี้มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับ ใต้รถก็จะเตี้ย แต่ว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็จะมีการยึดเกาะที่ดี หลายคนชมว่าขับสนุก แล้วก็ช่วงล่างออกแบบมาได้ดีมากๆ ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของงานประกอบกันนะครับ ว่าเอ้ยด้วยราคาของเขากับงานประกอบแบบนี้กับรถ อี วี Sizing มอเตอร์และแบตเตอรี่แบบนี้คุณผู้ชมโอเคกับเขาหรือเปล่านะ ทีนี้ครับ เรื่องของ performance รถคันนี้ มอเตอร์ไฟฟ้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็มาพร้อมกับ Rubik Cube แบตเตอรี่นะครับ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรสำหรับการใช้งานชาร์จเต็มนะครับ ตัวแบตเตอรี่จะมีการปกป้องตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ Dynamic Rear Wheel Drive แล้วก็จะมีในเรื่องของการแปรผันของการทำงานของระบบ KERS เข้ามาด้วยนะครับ กระจายน้ำหนักของตัวรถเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้รถมี balance ที่ดีมากๆ เรื่องของการชาร์จเนี่ย Quick Charge สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบห้า นาที ด้วยไฟ แปดสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ Normal Charge ศูนย์ถึงร้อย ใน แปด ชั่วโมง สามสิบ นาที รองรับการจ่ายไฟ วี ทู แอล แล้วก็ช่วงล่างของเขาด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็น ไฟว์ Link นะครับ อิสระ หน้าหลังทำงานได้ยอดเยี่ยม หลายคนถึงชมว่าเป็นรถที่ขับสนุก แล้วก็ช่วงล่างออกแบบมาได้สปอร์ต รวมถึงเป็นรถขับหลังด้วย ก็จะมีอาการสนุกสนุกให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันสำหรับคนที่อาจจะเป็นสายซิ่งอยากได้ความเร้าใจจากการขับขี่รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ ระบบความปลอดภัยมีเยอะแยะมากมาย Advanced Synchronized Protection System ยี่สิบหก ระบบ แน่นอนว่ายังมีในส่วนของ iSmart เข้ามาด้วยนะครับ นี่คือ เอ็ม จี โฟร์ อี วี ครับ ที่มี สอง รุ่นย่อย รุ่น D และรุ่น X ครับ กับราคาจำหน่าย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น X ตัวท็อปคันนี้ แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีแค่คันนี้ วันนี้คันนู้นเริ่มทยอยส่งมอบแล้วสำหรับ MG แซด เอส อี วี ทรงก็จะเป็น crossover นะครับ สวยงามแบบนี้เราเคยพาไปชมไปรีวิว บอกข้อมูลกันแบบละเอียดมาแล้วนะครับ รวมถึงราคาจำหน่ายของเขา ก็ไปดูย้อนหลังกันได้ในช่อง Gear Up ของเรา search ได้เลยครับ MG แซด เอส อี วี นี่คือในส่วนของ Line Up ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของทาง MG นะครับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่อยากไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า ยังรู้สึกว่าไม่สะดวกต่อการใช้งานของเราเนี่ย นี่เลยคุณผู้ชม ถัดมาเราจะมีในส่วนของ MG เอช เอส พี เอช อี วี นะครับ คันนี้สามารถเสียบปลั๊กไฟชาร์จได้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียวได้ หกสิบ กว่ากิโลเมตร ก็คือใช้งานในเมืองอ่ะ วันหนึ่งอาจจะไม่ต้องเติมน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า range ระยะการใช้งานของเขาก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับ ด้วยราคาของเขาเองก็ไม่ได้ถูกตั้งมาสูงมากเช่นเดียวกัน ส่วนคันนู้นที่คนกำลังให้ความสนใจอยู่เยอะมากๆ คือในส่วนของ MG วี เอส ครับ เราเพิ่งเอาไปใช้ขับเดินทางไกลมานะคุณผู้ชม บอกเลยว่าโคตรแรง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย โห ใช้ได้เลย แต่ MG เขาบอกนะว่ารถคันนี้ไม่ประหยัด เราไปลองขับกันมาด้วยว่าดูซิ MG วี เอส ถ้าขับทางไกล จะประหยัดได้มากแค่ไหน ถ้าขับตามสันดานเลย อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่สักเท่าไหร่ ไม่ประหยัด แต่ว่าโคตรแรงขับสนุก และที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกล นี่คือจุดหมายของ MG วี เอส เลยครับ คือ MG แซด เอส เนี่ยมันไม่แรงถูกปะ เขาเลยมี MG วี เอส ที่คือ MG แซด เอส ที่แรงขึ้น มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย แล้วมันแรงมากๆจริงๆนะครับ แล้วช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็น MG วี เอส บนถนนบ่อยขึ้นด้วยนะ ที่สำคัญเบาะนั่งอะไรต่างๆ ถูกดีไซน์มานั่งสบาย ช่วงล่างนุ่มนวลเหมาะสำหรับการโดยสารแบบเป็นครอบครัวนะครับ ขับไกลๆเป็นพันโลเนี่ยไม่มีเหนื่อยเลย อันนี้ผมการันตีได้เพราะว่าผมเอาขับไปบึงกาฬมาแล้วนะฮะนี่คือไฮไลท์เด็ดๆ แจ่มๆ ของบูธ MG แคมเปญต่างๆของตัวรถเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูได้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือมาที่บูธ MG ในงาน Motor Expo และที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศครับ วันนี้เคนต้องขอตัวลากันไปก่อน เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ